เฮ้ยเรามานั่งคุยกันเถอะ นั่งไปเพื่อน ได้ข่าวว่ามีเด็กใหม่เข้ามาจะรวยหรือจนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากเจอเด็กใหม่จังเลยอ่ะ
สาวชุดซ่อนเด็กโง่นี่เป็นที่จริงเฮ้ยเด็กบ้า
เฮ้ยมึงเราซื้อมาพันล้านว่ะ
เฮ้ยก็สวยเลยว่ะ
เอาเงียบๆ ครูมาแล้วจะไม่ทำความเคารพกันหน่อยเหรอ
แล้วทำไมล่ะ
มารยาทหน่อยสิวันนี้เปิดเทอมใหม่วันแรกนะเดี๋ยวจะมีเพื่อนเข้ามาใหม่นะ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
จะสวยเท่ากันไหม
เดี๋ยวให้เพื่อนเข้ามาแนะนำตัวแล้วก็จะรู้เอง
แล้วรวยไหมอ่ะ
รวยหรือจนเกี่ยวอะไรกับการที่พวกเธอจะเป็นเพื่อนกับเขาอ่ะ อ้าวนักเรียนใหม่เข้ามาได้
สวัสดีเราชื่อบราซิลนะ เป็นเด็กใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เราอยากรู้เรื่องมันว่ะ
ถามนี้
เฮ้ยบ้านเองรวยหรือเปล่า
พอมีพอกินว่ะ
ตรงนี้หน้าไม่ค่อยมีว่ะ
กระจอกว่ะ
มึงตรงนี้มึงซื้อมาเท่าไหร่วะ
พันล้านอ่ะ
เทนมีซิลมีเปล่า ขออนุญาตเข้าห้องค่ะครู
ทำไมเธอถึงมาสาย
บ้านหนูรถเยอะครูหนูเลือกรถไม่ถูก
ฉันเหนื่อยใจกับพวกเธอจริงๆไม่เป็นไรเข้ามาเถอะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
ไม่ไปไหนวะ
ไปห้องน้ำ
เด็กใหม่เหรอ
ใช่สภาพน่าจะเข้ากับพวกเราไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ดูสภาพดู
ลุกมาเมื่อไหร่อ่ะมาเมื่อกี้
ดูทำเป็นเรียน จนก็จน
อ้าวนักเรียนเดี๋ยวครูไปประชุมก่อนนะครูมีธุระฝากเพื่อนด้วยล่ะ
พวกมึงตามมา
เฮ้ยเรื่องของเราทำไมอ่ะ
แล้วทำไมวะ
อยากมีเรื่อง
เฮ้ยเราไปหาเรื่องมันกัน เฮ้ยมานั่งทำอะไรตรงนี้ที่นี่มันถิ่นพวกคนรวย
แล้วทำไมเราจะนั่งไม่ได้พ่อแม่นายซื้อ
ใช่ ไปซะ ไอ้ข้า
ไม่ก็ได้
ไป เออร้อยเออ
เริ่มจะคุมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากูรีบกูอยากจะนอนหลุมกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุมถึงอลีแม่งดักโจทย์แม่งก็รอซุ่มกูไม่สนใจแม่งกูนอนกลุ่มเพื่อคำว่าจ่าฝูงกูคิดว่าเนี่ยคุ้มตำรวจแม่งก็ชุมระแวงจะโดนอุ้มสี่ทุ่มห้าทุ่มกูจะตีมึงอย่ายุ่ง
เออ เอ้ย
อะไรมากไหม
ไม่เป็นไรมากขอบคุณที่มาช่วยเรา
เฮ้ยเทนวานมึงโดนลุมใครช่วยมึงวะ
ปลาซิวอ่ะ
มึงไม่คิดจะขอบคุณเพื่อนบ้างเหรอ
เดี๋ยวมานะเราไปขอโทษปลาซิวก่อน ขอบคุณนะที่ช่วยเราในวันนั้น
ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
และขอโทษที่เราด่าปลาซิว
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว อะไรแล้ว
เราเป็นยังเป็นเพื่อนเพื่อน ทำเป็นเลียนว่ะ
Maybe I like this roller coaster. Maybe it keeps.